สวัสดีจ้า มาดูสุดท้ายท้ายสุดสรุปบนล่าง สรุปบนก่อน <laughs> ก่อนไปดู ดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ดูกันเลย ดูกันเลย ประจำวันที่ 1/2/67 สรุปบน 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 เราจะใช้หลักร้อย บนบวกหน่วยบนเท่ากับ นบ นบ หน่วยบนร้อยคือ 9 หน่วยบนคือ 9 เท่ากับ 8 3 โอ้ เอาที่ร้อยบน บวกหน่วยบนบวก 9 เท่ากับ 789 ร้อยบน หน่วยบนบวก 5 เท่ากับ 8 3 38 นะ 38 38 เข้า สี่สูตรนี้พอ เราจะ ร้อยบน หน่วยบน บวก 8 เท่ากับ 6 7 8 9 0 หลัก 10 นี่ 10 หน่วยบน หน่วยบนเราจะใช้แสน แสนบวก 1 เท่ากับ 1 บวก 1 เท่ากับ 2 3 4 12 10 ที่ 2 ก็คือ 10 10 ที่ 2 12 เท่ากับ 2 3 4 เหมือนเดิม ร้อยบน 10 บน คูณ 2 หน่วยบน เท่ากับ 2 3 4 ที่มันชนกันนะคะ 2 3 4 เอา 30 นี่เลยพอแล้ว เพราะว่ามันชนกันเยอะ เราจะได้ที่ 8 8 8 8 ใช้ 8 เอาหลักร้อยสูตรเก่านี่แหละ สูตรใหม่ สูตรใหม่ก็มาชนที่ตัวเก่า 9 หน่วยบวก หน่วยบนบวก เพิ่งมาทำได้นี่ <laughs> มั่วกันหมด 9 10 11 12 13 สามหาง ตัด 9 ออกไป เราใช้เลข 8 เพราะว่ามันจะมีชนกันที่ 8 8 จะเยอะ 1 2 3 4 5 2 ก็จะเยอะ 1 2 3 เราก็จะเอา 8 มาตัวเดียว นี่ก็ 2 มาตัวเดียว หรือจะเอาหมด คือ 82 83 เอาไปที่ 80 ดีกว่า 84 มันไม่มาด้วยกัน คนเดียว อีกสูตรหนึ่งเนี่ย อีกสูตรหนึ่งที่ยอดฮิตติด <laughs> ก็คือ 9 7 9 ก็คือ 6 6 2 9 บวก 9 ได้ 8 8 2 2 8 สูตรนี้ก็คือ 2 2 8 8 2 ติดอันดับ <laughs> ไม่มีขาย 8228 นะ เว้าผู้เดียว 8228 ไม่มีขาย มาเอาที่83 83ก็ติดดับ 80นี่แหละ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เอาไปที่982 980นี่แหละ382 380 782 780 ชอบไหมคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แต่เด่นมากที่สุด แต่มันอั้นไปแล้วจ่ายครึ่งเดียวก็ไม่ได้ เพราะจ่าย20 บาท สองหาง ชอบหลักร้อยไปที่7ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ นี่แหละ นี่แหละ หลักสิบมันจะ หลักหน่วยมันจะมาที่2 3 4 8 4มันคงไม่ใช่ ถ้าเราจะเอาเลขวันนะก็คือ5บวก2 5บวก2เท่ากับ5แล้ว6 7 7 8 2 7 8 2เลขวันบวกกัน เลขวันวันออกพฤหัสก็คือ5บวก2มันก็จะได้เหมือนเดิมมันก็8เหมือนเดิม มันชนกันเยอะก็คือ8ถ้ามันจะ8มันไม่มา มันก็จะมาที่ตัวไหน ก็มาที่72เนาะ <laughs> 73 70สรุปเอาตัวนี้ตัวเดียว82ลอง80 82ลอง80 <laughs> แต่2 3 4เลขหลักหน่วย เลขหลักสิบมี8กับ7จะมาไหม มันจะมาไหม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ประจำวันที่1/267หลักร้อย หลักร้อยใส่หมด แต่ที่เด่นที่สุดคือ7 เลขวันมันก็มี7 782เลย <laughs> หรือจะมา3ตัวนี้เลยนะลืมดูลืมสังเกต782เต็มๆเลย <laughs> เลขวันนะ5บวกงวดที่แล้วมันไปเข้าล่างทั้งสอง เข้าล่างงวดที่แล้วมันเข้าล่างมันมาก็4บวกเนาะ งวดที่แล้วมันก็เป็น4บวก2มันก็เป็น671มันไปล่างจ้อยมันก็7มันก็7บนเหมือนเดิม71เลยค่ะ71มันมาออก61วันนี้แหละ มันจะไป85ล่างบ่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้าขอบคุณมากๆนะคะ